สวัสดีครับน้องๆ ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนฐาน 4 ฐาน 5 ฐาน 8 เป็นเลขฐาน 10 กันดูนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะเปลี่ยนเลขฐานนะครับ เราก็มาทบทวนในส่วนของเลขยกกำลังฐาน 4 ฐาน 5 และฐาน 8 กันก่อนนะครับ พี่จะเขียนตรงนี้ 4 5 8 นะครับ เริ่มจาก 4 นะครับ 4กำลัง 0 เท่ากับ 1 นะครับ 4กำลัง 1 เท่ากับ 4 4กำลัง2ก็เท่ากับ 16 นะครับ4คูณ4เป็น 16 4กำลัง3ก็เท่ากับ 16 ไปคูณ 4 นะครับ ได้ 64 นะครับ 4กำลัง 4 ก็เท่ากับ 256 นะครับ เอา 64 ไปคูณ 4 ได้ 256 แล้วก็ 4กำลัง 5 เท่ากับ 1024 เราก็ฝึกเขียนถึงแค่ 4กำลัง 5 ก็พอนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของกำลัง 5 บ้างนะครับ 5กำลัง 0 เท่ากับ 1 5กำลัง 1 เท่ากับ 5 5กำลัง 2 ก็ 5คูณ 5 นะครับ ได้ 25 5กำลัง 3 ก็ 25คูณ 5 นะครับ กลายเป็น 125 5กำลัง 4 ก็เท่ากับ 125คูณ 5 ได้ 625 อันนี้ในส่วนของฐาน 8 นะครับ 8กำลัง 0 เท่ากับ 1 นะครับ 8กำลัง 1 เท่ากับ 8 8กำลัง 2 ก็ 8คูณ 8 นะครับ 8 8 64 นะครับ 8กำลัง 3 ก็คือ 64คูณ 8 นะครับ ได้ 512เราก็ จำแค่ ถึง 8 ยกกำลัง 3 ก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาลองฝึกทำนะครับ ในส่วนของฐาน 4 ดูนะครับ 1 2 3 นะครับ ฐาน 4 นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ของฐาน 10 เราก็รู้ตำแหน่งนี้ก็คือ 4กำลัง 0 นะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ 4กำลัง 1 เท่ากับ 4 4กำลัง 2 ก็ 16ถูกไหมครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัว ข้างล่างไปคูณข้างบนก็กลายเป็นนะครับ 16 บวก4คูณ2เป็น 8 นะครับ บวก3คูณ1นะครับ 4กำลัง 0 เท่ากับ 1 3คูณ1ก็ได้เท่ากับ 3 นะครับ ก็บวก 16 บวก 8 บวก 3 นะครับ ก็กลายเป็นเท่ากับ 27เราก็ตอบแล้วนะครับ 1 2 3 ฐาน 4 เท่ากับ 27 คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ 2 1 2 2 ฐาน 4 นะครับ แปลงเป็นฐาน 10 เราก็รู้ตำแหน่งนี้คือ 1 นะครับ ตำแหน่งนี้คือ 4 4 4 16 16 4 เป็น 64 นะก็เพิ่มขึ้นตามเลขยกกำลังนะครับ พี่จะเขียนให้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้กลายเป็น 4กำลัง 0 ได้ 1 ครับ 4กำลัง 1 ก็คือ 4 ถูกไหมครับ 4กำลัง 2 ก็คือ 16 4กำลัง3ก็คือ64เสร็จแล้วเราก็เอาข้างล่างไปคูณข้างบนนะครับก็กลายเป็น2คูณ64นะครับ2คูณ64ได้128บวก16นะครับ1คูณ16ก็คือ16 2คูณ4ก็กลายเป็น8บวก2คูณ1นะครับก็เป็น2นะครับบวกกันนะครับตรงนี้เป็น10 10บวกกับ16เป็น26 128บวก26ก็เท่ากับ154เราก็จะใช้เวลาคิดไม่ถึง30วินาทีนะครับ เรามาลองฝึกทำเลขฐาน4ข้อหนึ่งนะครับ1 1 1 2 2ฐาน4นะครับแปลงเป็นฐาน10เราเขียนตรงนี้คือ1 4นะครับ4กำลัง2เป็น16 4กำลัง3เป็นเท่าไหร่ครับ64 4กำลัง4เป็น256แล้วก็เอาตัวข้างล่างไปคูณข้างบนนะครับก็เป็น256บวก64บวก16บวก2คูณ4เป็น8บวก2คูณ1เป็น2นะครับเราก็บวกกันได้เท่าไหร่ ตัวนี้บวกกันได้10นะครับตัวนี้บวกกัน64บวก16ได้80ก็รวมกันตรงนี้เป็น90ใช่ไหมก็กลายเป็น256บวก90ก็มีค่าเท่ากับ346ครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเปลี่ยนเลขฐาน5บ้างนะครับ1 2 3 4ฐาน5นะครับให้แปลงเป็นเปลี่ยนเป็นเลขฐาน10นะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือตำแหน่ง5กำลัง0ถูกไหมครับ นี่5กำลัง1นี่คือ5กำลัง2นี่คือ5ยกกำลัง3นะครับ5กำลัง1 5กำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ1 5กำลัง1ก็คือ5นะครับ5กำลัง2 25 5กำลัง3ก็คือ125เทคนิคก็คือเราจำแค่ ตรงช่วงนี้ให้ได้นะครับเขียนออกมาโดยอัตโนมัติเลยก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันก็คือนะครับ1คูณ125นะครับก็เท่ากับ125 2คูณ50ก็คือ2คูณ25ก็คือ50นะครับบวก50แล้วก็3คูณ5ก็คือ15บวก15 5กำลัง0ก็คือ1นะครับ4คูณ1ก็คือ4นะครับบวก4เราก็จับบวกกันนะครับ125บวก50บวก15บวก4นะครับ ก็ได้เป็นเท่ากับ ตัวนี้นะครับ125บวกกับ15ก่อนก็คือ140 50บวก4ก็คือ54นะครับ40บวก54ก็ได้เท่ากับ194เรามาฝึกทำเลขฐาน5อีกข้อหนึ่งนะครับ 4032 ฐาน 5 นะครับ แปลงเป็นฐาน 10 ได้เท่าไหร่ ตัวนี้เราก็รู้แล้วนะครับ คือ1นะครับ5กำลัง0ได้1นะครับ 1 5 25 125 นะครับ เอาตัวล่างคูณข้างบนนะครับ4คูณ125นะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ4คูณ125 ได้เท่ากับ 500 นะครับ ก็ 500 บวกนะครับ25คูณ0มาได้0อยู่แล้ว เราก็ไม่คิดนะครับ5 3คูณ5ก็เป็น 15 นะครับ2คูณ1ครับก็เท่ากับ2นะครับ บวก2เราก็จะได้500บวก17 ก็ตอบเท่ากับ517 นะครับ ก็ทำให้เราคิดได้รวดเร็วขึ้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างฐาน 8 บ้างนะครับ ก็จะใช้หลักการเดียวกับการหาฐาน 2 ฐาน 3 ฐาน 4 ฐาน 5 นะครับ ที่เราผ่านมานะครับ ก็หลักการเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็น8กำลัง0ก็คือ1นะครับ8กำลัง1ก็คือ8นะครับ8กำลัง2ก็คือ64 แล้วก็จับตัวล่างไปคูณข้างบน เพราะงั้นก็จะได้เท่ากับ4คูณ64นะครับ บวกนะครับ2คูณ8ก็คือ16นะครับ บวก3คูณ1ก็คือ3นะครับ4คูณ64ก็ได้เท่ากับ256นะครับ บวก16คูณ16บวก3ก็คือ19นะครับ ออกมาก็ได้เท่ากับนะครับ275เรามาฝึกเปลี่ยนเลขฐาน 8 เป็นเลขฐาน 10 อีกข้อหนึ่งนะครับ 1 2 3 ฐาน 8 นะครับ เราก็เขียนตรงนี้เป็น 1 8 64 นะครับ ก็ตัวล่างไปคูณก็ได้เท่ากับ 64 บวกนะครับ2คูณ8เป็น 16 นะครับ บวก 16 3คูณ1เป็น 3 นะครับ ก็กลายเป็น 64 บวกกับ 19 นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ 83 ตอบแล้วนะครับ เท่ากับ 83 เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไปฝึกนะครับ ฝึกทำบ่อยๆ แล้วเราก็จะเกิดความชำนาญนะครับ